สวัสดีค่ะพี่มาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาเรายังมีโปร500อยู่นะคะ พี่ย้ำนะคะ พี่ขาเรายังมีโปร500อยู่นะคะ พี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นซุ้มกอนะคะ พี่พระซุ้มกอนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่นะคะ ซุ้มกอนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ เรายังอยู่กับโปรที่500 บาทอยู่เลยนะคะ พี่ขาโปรดีๆค่ะ พี่ขาโปรใจดีค่ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะเหรียญไม่ทราบที่เลยค่ะ พี่ขานะคะดูกันเลยค่ะพี่นะคะ นะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขาทุกบ้านจะมีปลายทางนะคะ พี่ขาพี่จะสั่ง2 องค์3 องค์ก็50 บาทองค์เดียวก็50 บาทค่ะพี่นะคะ นะคะพี่500 บาทเลยจ้าพี่จ๋าตามภาพเลยค่ะพี่ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่นะคะ หนูได้มาสภาพนี้ค่ะ พี่ได้มาสภาพก็ขายตามสภาพนะคะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะขอโทษค่ะ500ค่ะเนี่ยเห็นไหม พูดอยู่หยกๆแล้วก็พูดผิดอีกแล้วท้วงได้นะคะ พี่ขาท้วงได้ค่ะพี่ว่าแม่ค้าบอกว่า500จะมาขาย600ได้ไงท้วงได้ค่ะพี่ขาท้วงได้ค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะข้างหลังจะมีปราสาทค่ะพี่ข้างหลังจะเป็นปราสาทค่ะเหมือนเจดีย์ข้างหน้าจะเป็นเหมือนพระพุทธนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ พี่ขา อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่ปู่สุขนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขานะคะ ปิดตาก็ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่500 บาททุกองค์เลยค่ะพี่ EP นี้ค่ะพี่500 บาททุกองค์กันเลยนะคะ พี่ขานะคะ ส่วนนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ เหรียญเจ้าสัวปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ตามภาพค่ะพี่นะคะ อันนี้ก็ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะ นะคะพี่ ส่วนนี้เป็นผ้าปิดตาค่ะพี่ปิดตากับพลาสติกเก่าอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะ ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ขานะคะอันนี้ก็ขายไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ใช่หลวงปู่ทวดไหมคะพี่นะคะ เป็นแผ่นอย่างนี้ค่ะพี่ขาเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้เป็นเนื้อว่านนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปไหมคะพี่ทรงเหมือนหลวงพ่อไปเลยค่ะพี่ขานะคะ นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ถ้าพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ก็ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อโบราณ500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะ นะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาพิมพ์สองหน้าค่ะพี่เม็ดแตงปู่ทวดค่ะพี่ขานี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่นะคะเม็ดแตงนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะ พิมพ์สองหน้าเลยค่ะพี่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นสมเด็จโตค่ะพี่ขาใช่สมเด็จโตไหมคะพี่หรือไม่ใช่ นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่ นะคะภาพไม่ชัด add ไลน์หาแม่ค้าขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร0840659180ค่ะ500 บาทจ้ะพี่ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่นะคะ เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะเหรียญหลวงปู่รอดค่ะ ส่วนนี้เป็นผ้าปิดตายันยุ่งนะคะพี่นะคะ ปิดตายันยุ่งขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะพี่ดูความเก่าค่ะพี่นะคะอันนี้ถือว่ากล้องก็ชัดเลยนะคะพี่นะคะ นะคะพี่ นะคะ500 บาทเลยค่ะพี่500 บาทค่ะ นี่เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่ ปู่ทิมหรือปู่หมุน นะคะ500 บาทค่ะพี่ขา500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ตัวนี้เป็นซุ้มกอค่ะพี่ขาซุ้มกอขนาดนี้ค่ะพี่ขนาดเล็กก็ไม่เล็กมากค่ะพี่นะคะตามภาพที่เห็นเลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาพระซุ้มกอนี่ค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ ใช่หลวงปู่ทวดไหมเนี่ยมรณะมร อะไรเนี่ย ไม่ใช่มั้ง หลวงพ่อ พระโจ้อะไรนะปู่ทวดเหยียบน้ำจืด เหยียบทะเลน้ำจืดเนี่ย อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ หลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะด้านหน้าเป็นเหมือนพระพุทธเหมือนเป็นนั่ง เหมือนพระนั่งขัดสมาธินะคะพี่นะคะ500 บาทจ้า ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเนียมนะคะพี่หลวงพ่อเนียมนี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเนียมนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่เหรียญพ่ออีเนี่ยขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญหลวงพ่ออีหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาเป็นเนื้อโลหะไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขานะคะอันนี้ก็ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะปิดตาเนื้อโลหะไม่ทราบที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาองค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระท่ากระดานหน้าฤาษีนะคะพี่พระท่ากระดานหน้าฤาษีเนื้อสนิมแดงองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่งบน้ำอ้อยขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่นะคะ งบน้ำอ้อยขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่พระกิ่ง500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งเหลี่ยมฟ้าผ่านะคะพี่กิ่งเหลี่ยมฟ้าผ่านี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่กิ่งเหลี่ยมฟ้าผ่าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่พระเนื้อเมกสิทธิ์องค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะคะหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมองนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมองนี่ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมค่ะพี่รูปหล่อปู่ทิมนี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ค่ะใต้ฐานจะต่อโค้ดเลข3นะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นนางพญานะคะพี่ นะคะนางพญาจะเป็นพิมพ์สอง จะมี2หน้านะคะพี่ด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จด้านหลังจะเป็นพระศรีวลีอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่สมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จพระนานด้านหลังจะเป็นพระศรีวลีค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เหรียญโบราณไม่ทราบที่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่ขานะคะ จะเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ขาเหมือนพระพุทธค่ะพี่เหมือนพระพุทธพิมพ์สองหน้าค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะเอ๊ะทำไมกล้องมันหมุนๆ500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่เป็นแผ่นปั๊มค่ะพี่ขาแผ่นปั๊มหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นแรกพ.ศ. 2555ค่ะพี่ขาตอง5ค่ะนะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยจ้าส่วนนี้เป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาด้านหลังจะมีเหมือนมีตะกรุดอยู่2 ดอกค่ะพี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิม500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อ ไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขา500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะ ตะกรุดไม่ทราบที่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขาดอกที่1ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นดอกที่2นะคะพี่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะตะกรุดดอกที่2หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรหนูขอไว้500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้าส่วนอันนี้เป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาอันนี้เป็นของหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้นะคะพี่ขาได้ทั้งพร้อมเหรียญได้ทั้งตะกรุดเลยค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะโอเคนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆทักมาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขาหนูจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะพี่ถ้าเกิดแอดไม่ขึ้นโทรมาหาแม่ค้าค่ะพี่หนูจะแอดไปหาแม่ค้าเองค่ะพี่ EP นี้ก็ยังอยู่ในโปรโมชั่นองค์ละ500 บาทนะคะพี่ขารีบมาซื้อรีบมาตำนะคะพี่ขาถูกกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะพี่นอกจากช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่ขามีพระหลากหลายบูชาให้พี่ได้เช่าได้ชมกันนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็ขอบพระคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนหนูนะคะพี่ขา EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆกันนะคะขอบคุณค่ะ